ครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งวิธีการลับมีดนะครับ กรีดยางอ่อนนะครับ ยางอ่อนนะครับ เป็นยางที่เปิดใหม่นะครับ แล้วก็มีเปลือกที่บางนะครับ บางสวนก็อาจจะมีเปลือกที่บางนะครับ ฉะนั้นแล้วเดี๋ยวผมสิพาพี่น้องมาเบิ่งการกรีดยางอ่อนนะครับ แต่งมีดจั่งใดมันจั่งสิเหมาะสมนะครับ เดือยจั่งใดจั่งสิเหมาะสมนะครับ เดี๋ยวมาชมกันครับพี่น้องครับ ขั้นแรกนะครับ ให้เฮาเลือกร่องมีดก่อนนะครับ อย่างที่ผมเอามาให้พี่น้องเบิ่งอยู่นี่นะครับ เป็นร่องมีด ร่องมีด 65 นะครับ ร่อง 65 นะครับ ของตองเก้านะครับ ผมเลือกมาเป็นยางเพื่อเอามาให้พี่น้องเบิ่งว่านี่คือเหมาะสมกับการกรีดยางอ่อนนะครับ ฉะนั้นแล้วพี่น้องก็ขั้นแรกต้องเลือกร่องมีดให้เหมาะสมครับ เปลือกยางก่อนนะครับ เปลือกยางอ่อน ผมว่าที่ผมเฮ็ดนี่น่าสิร่อง 65 นะครับ ลงไปนะครับ น่าสิเหมาะสมนะครับ ฉะนั้นแล้วพี่น้องประสบการณ์จั่งใดก็เอาจั่งซั้นก็ได้นะครับ เอาร่องใหญ่กว่านี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าผมว่ามันอาจสิบ่เหมาะสมนะครับ ฉะนั้นแล้วก็ให้เอาร่อง 65 ลงมานะครับ ขั้นตอนแรกก็ถูก่อนนะครับ ถูข้างใน ถูเฮ็ดหยังนะครับ ถูเพื่อให้เกิดความบางนะครับ ถูไปเรื่อยๆ นะครับ ถูร่องในนะครับ ถูอันในนะครับ ถูไปเรื่อยๆ นะครับ โดยใช้หินหยาบนะครับ นี่ครับ หินหยาบ นี่ส่วนหินนะครับ พี่น้อง ผมบ่ใส่หลายหินนะครับ ผมใส่หินหยาบกับหินเนียนนะครับ ถูไปก่อนนะครับ ถูให้เกิดความบางก่อนนะครับ เห็นบ่น้อนะครับ ก็ต้องใช้เวลาแหน่นะครับ เพราะว่าแต่งช่วงแรกนะครับ ถูให้มันบางก่อนนะครับ ถูให้รอยที่เขาแต่งมาจากหม่องตีเขามันลบไปแหน่นะครับ เพราะว่าคันยังมีรอยอยู่ มันก็สิเกิดความหนืดนะครับ รอยตัวที่เขาเจียเขาหยังมาจากโรงตีเขานะครับ เวลาเราไปกรีดมันก็จะเกิดความหนืดนะครับ เพราะว่าร่องมันนั้นมันบ่เกิดความเรียบ มันก็จะไปกับ <coughs> เสียดสีกับหน้ายาง มันทำให้เกิดความหนืดขึ้นนะครับ นี่อย่างร่องม้วนนี้นะครับ นี่นะครับ เห็นบ่น้อนะครับ นี่นะครับ ร่องม้วนนี้นะครับ รอยเจียนะครับ นี่ เดี๋ยวกลางๆ ก่อนนะครับ เอากลางนะครับ มีรอยเจียพวกนี้นะครับ ถูออกนะครับ เพราะว่าเวลาเราไปกรีดมันก็เกิดไปเสียดสีกับหน้ายาง เกิดความหนืด ความบ่ลื่น ว่าง่ายๆ ซะนะครับ มันไม่ลื่นนะครับ ก็ถูออกนิดหน่อยนะครับ ถูด้านในของมีดก่อนนะครับ ถูด้านใน ถูไปเรื่อยนะครับ นี่เป็นมีดใหม่นะครับ ที่ผมสั่งมานะครับ พี่น้อง ถ้าผู้ใดสนใจเล่มนี้นะครับ ผมก็สิแต่งให้นะครับ ก็ทักมานะครับ ถูไปเรื่อยนะครับ แต่ถูให้บางไล่มานะครับ ให้บางไล่มา ให้บางไล่มาข้างหน้ามีดนะครับ ข้างหน้าคมมีดนะครับ บางไล่มานะครับ ตอนนี้เรายังไม่ได้เอาเดือยนะครับ ยังเป็นเดือยที่แต่งมาจากโรงงานตีเขาอยู่นะครับ ถูมานะครับ เมื่อเราถูได้ความบางนะครับ ได้ประมาณที่เราพอใจแล้วนะครับ เราก็กลับมาถูข้างนอกนะครับ นี่ครับ ถูข้างนอก ข้างนอกสำคัญนะครับ ข้างนอกสำคัญ เพราะข้างนอกจะไปสัมผัสกับเนื้อยางนะครับ กับหน้ายางนะครับ กับเปลือกยางเรานะครับ สำคัญ เราก็ต้องถูให้ดีนะครับ ถูให้ลบรอยนะครับ ให้ลบรอยที่มีรอยเขาเจียอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหม พี่น้องเห็นไหมนะครับ นี่ครับ เราก็ถูให้ออกนะครับ ถูให้มีความเรียบเกิดขึ้นบ้างนะครับ ถูไปนะครับ โดยนอนมีดลงนะครับ คว่ำมีดลงนะครับ แล้วก็ถู แกงมีดขึ้นมาเรื่อยนะครับ ที่มีรอยดำๆ นะครับ เห็นไหม มันจะมีรอยดำๆ นะครับพี่น้อง ถ้ามีรอยดำๆ ก็ถูออกนะครับ ตรงนี้สำคัญนะครับ ตรงร่องมีด ถ้าเราไม่ทำให้เรียบนะครับ ทำให้เรียบให้ลื่นนะครับ มันก็จะเกิดการเสียดสีกับหน้ายาง เนื้อเยื่อยางเรานะครับ ฉะนั้นตรงนี้สำคัญนะครับ การถูมีด ลักษณะการถูบางคนก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ก็เอาที่เราถนัดนะครับ ไม่ใช่ว่าทำตามหมดทุกอย่างนะครับผม ก็เอาที่เราถนัด บางคนก็ตั้งมีด บางคนก็นอนมีด คว่ำมีดนะครับ ถูนะครับ ถูด้วยหินหยาบนะครับ แล้วค่อยลงหินเนียนอีกทีนะครับ ล้างมีดออก ตั้งมีดขึ้นลักษณะนี้ก็ดีนะครับ มันจะได้อุบัติเหตุ บางทีเราพลาดนะครับ มันก็จะได้ไม่เกิดอุบัติเหตุกับมือเรานะครับ ก็ตั้งมีดขึ้นอย่างนี้ก็ดีครับ ถูสันตรงนี้ให้ดีนะครับ ถูดี ถูลบรอยออกนะครับ มันจะได้ลื่นๆ นะครับ เวลาเราไปกรีด นี่ครับ ก็ความบางก็เกิดขึ้นนะครับ นี่ ความบางก็เกิดขึ้น มันจะไล่มานะครับ กล้องก็ไม่ค่อยโฟกัสนะครับ เดี๋ยว นี่ครับ ความบางมันก็จะเกิดขึ้นนะครับ มันก็จะไล่ไล่ไล่มานะครับ ความบาง ถูไปเรื่อยๆ นะครับ ตรงนี้ก็ใกล้แล้วครับ เกือบจะได้แล้วนะครับ ถูอีกสักหน่อยครับ ส่วนสำคัญก็ตรงนี้นะครับ ตรงที่จะไปสัมผัสกับเนื้อเยื่อท่อน้ำยางแล้วก็เยื่อเจริญของหน้ายางเรานะครับ ตรงนี้นะครับ ก็พยายามนะครับ พยายามถูให้เนียนนะครับ ตรงนี้ ถูให้ลบรอยออกนะครับ ลบรอยที่มีคลื่นมีอะไรออกให้เนียนๆนะครับ นอนลงอย่างนี้ก็ได้นะครับ ถูง่ายนะครับ นอนลงอย่างนี้ นี่ครับ ถูไปเลย ความบางก็จะมีเพิ่มขึ้นนะครับ มีดบางกับมีดหนาอันไหนกรีดดีกว่ากันนะครับพี่น้อง สำหรับผมแล้วมีดที่บางนะครับ มีคมที่บางนะครับ แล้วก็ตัวมีดที่บางจะกรีดดีกว่านะครับ น้ำหนักจะเบามือกว่านะครับ แล้วก็ลับง่ายกว่านะครับ ฉะนั้นถ้าเขาทำมาจากโรงงานมันจะมีความหนาอยู่บ้างนะครับ เราก็ถูออกนะครับ ถูให้เกิดความบางสักนิดนึงนะครับ เวลาเราแต่งก็จะแต่งง่ายนะครับ แต่งเดือยแต่งไอ้นี่ง่ายนะครับ เวลาเดือยหายเดือยเล็กลงก็จะแต่งง่ายขึ้นนะครับ ถ้ามีดบางนะครับ นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะมาแต่งเดือยกันนะครับ สำหรับความสูงของเดือยจากฐานนะครับ ไปหา มันอาจจะไม่ชัดนะครับ มันแสงเยอะนะครับ เดี๋ยวผมจะแต่งให้ดูนะครับ เราจะเอาเดือย เราจะเอาฐานเดือยฝั่งนี้ก่อนนะครับ แล้วก็แตะที่ฐานเดือยนะครับ เอาหินหยาบนะครับ แตะที่ฐานเดือยด้านในนะครับ ให้เฉียงไปหาปลายเดือยนะครับ นี่ครับ ลงไปเลยนะครับ มันจะเฉียงไปหาปลายเดือยนะครับ ฐานเดือยปลายเดือยนะครับ เฉียงหินออกนะครับ แล้วก็เฉียงหินไปด้านนี้เพื่อแต่งฐานเดือยนะครับ เอาฐานเดือยให้ลงตามที่เราจะพอใจนะครับ ฐานเดือยให้ลงแล้วก็เฉียงหินไปด้านนี้นะครับ นี่ครับ นี่ เพื่อเอาปลายเดือยนะครับ บางคนบางท่านอาจจะทำไม่เหมือนกันนะครับ ก็ลองเอาไปศึกษาดูนะครับ เปรียบเทียบกันดู ฝั่งนี้เหมือนกันนะครับ เราก็ลงฐานเดือยก่อนนะครับ ในการเฉียงหินออกไปอย่างนี้นะครับ นี่ครับ เดือยก็จะเล็กลงนะครับ เมื่อกี้เดือยใหญ่นะครับ แต่ตอนนี้เล็กแล้วครับ แป๊บเดียว นี่ พี่น้องเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู เมื่อกี้มันเดือยใหญ่นะครับ ตอนนี้มันเดือยเล็กแล้วนะครับ นั่น เห็นไหมครับ เห็นไหมครับพี่น้อง เดี๋ยวกล้องไม่โฟกัสนะครับ นี่ครับ เมื่อกี้เดือยใหญ่นะครับ ตอนนี้เดือยเริ่มเล็กลงแล้วนะครับ เดือยที่เหมาะสมกับยางอ่อนนะครับ น่าจะอยู่ที่ประมาณปลายเม็ดข้าวสารนะครับ ความมนแล้วก็ความสูงไม่ให้เกิน 1 มิลนะครับ ที่ผมทำอยู่นะครับ เดี๋ยวผมแต่งอีกทีครับ นี่ครับ เดี๋ยวกล้องโฟกัสก่อนนะครับ นี่ครับ แต่งไปครับ ถูที่ฐานเดือยนะครับ ถูที่ฐานเดือยให้ลงไปนะครับ ถูลงไป แต่อย่าถูระวังด้วยนะครับ ถ้าถูไม่ระวังนะครับ เดือยจะหายนะครับ ระวังให้ดีนะครับพี่น้อง ถูที่ฐานเดือยลงไปนะครับ ฐานเดือยด้านนอกให้เฉียงมีดไปตามคมตัวนี้นะครับ นี่ครับ ฐานเดือยด้านในก็เฉียงมีดไปตามอย่างนี้นะครับ ไปตามคมตัวนี้นะครับ นี่ครับ ก็ลงไปนะครับ แตะปลายเดือยนะครับ เอาหินเราแต่งเอาตามความพอใจนะครับ ปลายเดือยเราเอาหินถูไปเรื่อยๆนะครับ ค่อยๆถูนะครับ อย่าถูแรงนะครับ แต่งเอาความมนนะครับ ตามที่ผมแต่งก็ถ้ากรีดยางอ่อนก็ประมาณปลายเม็ดข้าวสารนะครับ ความมนของปลายเดือยนะครับ ก็ล้างออกดูนะครับ นี่ครับ ใกล้จะเข้าแล้วครับ หน้าใกล้จะดีแล้วครับ ยังนิดนึงครับ นี่ง่ายนิดเดียวนะครับ พี่น้องครับ ถูนะครับ ขั้นแรกให้ถู ถ้าเราจะเอาเดือยด้านในนะครับ เดือยด้านนี้นะครับ เดือยด้านนี้ให้เราเฉียงหิน เฉียงหินไปอย่างนี้นะครับ เฉียงหินไปตามคมมีดด้านในนะครับ เฉียงไปอย่างนี้ แต่ให้ลงถึงฐานเดือยนะครับ เวลาจะชักหินไปอย่างนี้นะครับ ชักหินไปอย่างนี้ พอด้านนอกเหมือนกันนะครับ ก็เอียงไปตามคมมีดด้านนี้นะครับ ลงไปอย่างนี้นะครับ ชักหินไปอย่างนี้นะครับ ชักไปอย่างนี้ ชักไปอย่างนี้ ชักไปอย่างนี้นะครับ เราก็จะได้ แต่งนิดหน่อยครับ นี่ครับ นะครับ เห็นไหมครับ ก็จะได้เดือยที่สวยงามนะครับ นี่คือการแต่งเดือยมีดนะครับ ก็แต่งอีกนิดหน่อยนะครับ ให้สมดุลกันนะครับ ระหว่างเดือยด้านในกับด้านนอก ฐานเดือยให้อยู่ประมาณตรงๆ กัน แล้วก็ปลายเดือยให้ตรงร่องนะครับ ตรงร่อง ถ้าสูงนะครับ ถ้ามันสูงไปนะครับ เราก็แตะที่ปลายเดือยนะครับ แตะที่ปลายเดือยโดยเอาสันหินนะครับ สันหินนะครับ ไปแตะที่ปลายเดือยนะครับ แตะด้านนอกนะครับ แตะปลายเดือยด้านนอกนะครับ แล้วก็ขวางมาแตะปลายเดือยด้านในนะครับ นี่ครับ ขวางอย่างนี้นะครับ เราไม่พอใจความสูง เราก็เอาลงอีกได้นะครับ แตะปลายเดือยนะครับ โดยการขวางหินสองไขว้กันนะครับ เป็นเครื่องหมายคูณอย่างนี้นะครับ แล้วก็อย่างนี้นะครับ นี่ครับ มือใหม่ก็ลองดูนะครับ ถ้ามันแหลมเกินเราก็แตะปลายเดือยนะครับ แตะปลายเดือย ที่ผมแต่งอยู่ก็จะประมาณปลายเม็ดข้าวสารนะครับ ปลายเมล็ดข้าวสารนะครับ ความแหลมนะครับ ความมนของปลายเดือยนะครับ ปลายเมล็ดข้าวสารนะครับ ไม่แหลมเกินแล้วก็ไม่ทู่เกินนะครับ นี่ก็จะประมาณนี้นะครับพี่น้องครับ ก็แต่งนิดหน่อยครับ แต่งด้านข้าง แต่งอะไรนิดหน่อย แล้วก็เมื่อได้รูปแล้วนะครับ เมื่อได้รูปที่เราต้องการแล้วนะครับ เราทีนี้ขั้นตอนสุดท้ายก็ลงหินเนียนนะครับ แตะนะครับ แตะปลายเดือยนะครับ ให้ปลายเดือยคมนะครับ หมุนหิน หมุนหิน ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ความแหลมก็จะประมาณปลายเมล็ดข้าวสารนะครับ ไม่แหลมเกินไม่ทู่เกินนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ทีนี้เราก็จะมาลงหินเนียนนะครับ นี่คือมีดกรีดยางอ่อนนะครับ ท่านใดที่สนใจเล่มนี้ก็มาได้นะครับ ทักทายเฟซมาได้เลยนะครับ หินเนียนผมจะมีสองก้อนนะครับ ก้อนนี้ก็ก้อนเดิมก้อนเก่านะครับ ลองดูนะครับ มือใหม่ก็เอาไปทดลองดูนะครับ สำหรับเซียนแล้วก็ผ่านไปนะครับท่านครับ ก็ลูบดูนะครับ เราถึงหรือยังนะครับ เราลงหินถึงหรือยังนะครับ ถ้าเราลงหินเนียนถึงนะครับ มันจะมีคมมีดส่วนที่เราแทงหินออกไป มันจะไปม้วนอยู่ด้านนอกนะครับ มันจะติดมือเราสากๆนะครับ นั่นคือเราลับถึงแล้วนะครับ ก็ถูออกนะครับ ถูส่วนที่มันเกินออกไปนะครับ ก็สูง เดือยจะสูงฐานถึงปลายประมาณ 1 มิลนะครับ 1 มิลลิเมตรนะครับ จะไม่เอาเดือยใหญ่นะครับ ความกว้างของฐานก็ประมาณมิลกว่าๆนะครับ ฐานเดือย ก็อย่าไปเอาใหญ่ครับ ยางเรามันยางเล็กนะครับ ยางเปิดใหม่ เราจะไปทำเดือยใหญ่ๆ สูงๆไม่ได้นะครับ เพราะเราตะแคงมีดนิดเดียวพลาดนิดเดียว มันจะเฉาะเข้าถึงเนื้อไม้เลยทันทีนะครับ ถ้าเดือยใหญ่ ถ้าเดือยเล็กๆ ก็มันจะกรีดคล่องสำหรับเปลือกบางนะครับ ก็พี่น้องก็ลองเอาไปศึกษาดูนะครับ แล้วก็ลองเอาไปทำตามดูนะครับ เผื่อมันจะมีประโยชน์บ้างนะครับ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดือยนะครับ เดือยก็จะประมาณนี้นะครับ สูงขึ้นจากฐานเดือยนี่ประมาณ 1 มิลนะครับ ความแหลมความคมก็อยู่ที่ปลายเมล็ดข้าวสารนะครับ นี่ครับ พี่น้องก็ลองเอาไปทำดูนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับ ก็คลิปนี้ฝากพี่น้องไว้แค่นี้นะครับ ยังไงถ้าคลิปหน้าก็ค่อยเจอกันใหม่นะครับ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ